อ่ะอ้าว
เข้าแรงก่อนได้พี่พี่เอาสองตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวดิ
ตัวเดียวก็พอมั้ง
เฮ้ย
โอ้ย
เอาที่พี่ต้องแก้มืออะ
เกือบได้
มันก็เป็นอย่างนี้กันทุกคนอ่ะ
เออเอาอีกเหรอ
เผื่อเอาให้เต็มที่พี่
เอาหมีภูได้ไหมล่ะ โอ๊ยตลกว่ะ
เออเทมได้แล้วเว้ย
อะไรเอาอะไรเอาแล้ว
โอ๊ย
เออทำยากก่อนเอาเร็ว
อะไรอ่ะ
เอาครับก่อน
เฮ้ย
เออพี่ยังเอาอีกตัวไหม
เอาอีกเหรอ
ลองลองดูพี่
เออตลกว่ะ เออ โชคดีบังเอิญมาก เอาหมีภูหมีภูเขาเอา อุ้ยน้องแทมได้แล้วหนึ่งอัน
ไม่ได้
เฮ้ย ไม่แน่หรอกไอ้
เออพี่ต้องอีกทีนึง
ไม่ได้
อีกทีนึงเข้ามาเลยเนี่ย
เอออีกทีนึงเข้า
จริงเหรอ
อีกทีนึงเข้าเลยเนี่ย
ได้เลยนะเออ
มีปะล่ะ
ไปแลกตังค์มาอีกทีนึงเข้าเลยนะเนี่ยขาเข้าแล้วข้างหนึ่งเห็นไหม
ไม่มีว่ะ จะเอาไอชิบัตป่ะ ได้มีเชฟไหม
อ่าเข้าไหม
มีใบยี่ใบใบยี่สิบ
เออพี่อยู่เป็นใบยี่สิบไหม
นี่
เออ
มันเท่าไหร่นะเหรียญเท่าไหร่นะ
สิบบาทมั้งไม่รู้เหมือนกัน
มันตกแล้ว
เขาขอนะ ถ้าได้หมีภูอะอยากได้
อืม
เฮ้ไหนน้องเทมให้ป้าดูดิ อุ้ยนั่นไงพี่เขาก็น้องเขาก็ได้เก่งอ่ะ นี่คิตตี้ก็น่ารักอ่ะ นี่น้องเขาก็ได้แล้วนะตัวหนึ่งเมื่อกี้ไวมากนั่นน่ะน่ารักอ่ะเขาเอาหมีภูนะ
จริงเลย
เฮ้ย พี่
โอ้โห
มันน่าจะมีสี่ขานะ มันมีแค่สามขาเองนะ
อีกทีพี่ เฮ้ย ผมว่าถ้าตัวยาวจะดีไหมผมจะได้จับ
ไม่เอาหรอกนี่แหละ มันมาแล้วครึ่งหนึ่งไง
อ่าอ่าเออ ใช่ใช่พี่ถูก
เออ ต้น เอาให้ไอ้นี่มัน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 หนีบไปตรงวงกลมดีไหมเออสวัสดีรู้ไอ้ไม่ได้ พอไป
ไม่ได้เทพพอ
ไปพอก่อน
ไม่ได้ไม่ได้พอไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วได้อันเดียวเหรอเทมเทม
ร้อยยี่สิบเหรอ โอ้โห ขอซื้อเขาง่ายกว่าอ่ะครับ
ไปเทมไป ไปเร็ว พอแล้ว
ไม่พอไหม?